โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี กันอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมเป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะผมน่าจะเกือบปีแล้วนะครับผมผมคิดว่านะเพราะว่าตั้งแต่ปีแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะฮะโอเคก็วันนี้ก็จะมาเล่นแบบว่าโหมดจัดอันดับละ ลองเล่นดูนะครับผมและและผมขอบอกก่อนนะครับผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับผมวันนี้ก็อาจจะเล่นแบบหลงๆลืมๆบ้างนะฮะต้องขออภัยนะครับ ผม
Don't believe Shiro.
โอเค
When it comes to the Garcias,
จะเป็นยังไง ก็
I'm the good boy.
ลองไปดูกันครับผม let's go ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไปเล่นโหมดปกติดีกว่า รอห้องนาน <laughs> อยู่ไหนวะโหมดทั่วไปใช่ปะ
This certainly is no Greeza. Where's the food? The girls?
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
รอห้องไวจริงๆด้วยนะครับผม แต่หมายว่ามันดูแบบนี้วะ <laughs> ภาพมันแย่ลงเปล่าวะหรือว่าผมคิดเองวะ เออหรือว่าจริงๆมันก็ไม่เคยมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากอยู่แล้วป่ะ เอาไปที่ไหนดีวะ ไม่ได้เล่นสนานลืมแล้วผมไปนั้นดีไหมไอ้ไอ้ส้มๆมันอะ
Do I have a plan?
ไปส้มๆดีกว่านะ
Eh, I'll figure it out.
ถึงไหมวะ อาจจะถึงนะ ลงพีคนี่พีคจริงปะวะ ลงพีคคือพีคเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงพีคก่อนลงพีคก่อน มาละมาละ เฮ้ย ข้างล่าง เฮียเราขึ้นมาข้างบนทำไมอะไร <laughs> ตายไปอื้อ เก็บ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  เมาส์หลอนเมาส์หลอนละ เนี่ยที่ผมไม่ไม่ได้เล่นสนานเพราะว่ามันนี่ครับผม เมาส์มันชอบหลอนนะบางทีฮะ เดี๋ยวเราต้องฮิวก่อนเนาะ แล้วไม่ได้เล่นนานด้วยลืมหมดแล้วเล่นยังไงบ้างวะ เออกล่องฮิวกล่องฮิว เลขสี่ป่ะฮิวเออ ลืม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  <laughs> กดเลขห้าจะเป็นเอ่อ วางอันนี้ไอวอล อ๋อโอเค เอาไปกด บ้าเลย เฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยตาย น่าจะครบแล้วมั้งของ เดี๋ยวผมเก็บปืนอะไรมาวะเนี่ยวันเนี้ย เออลืมดูปืนเลยว่าเราเก็บอะไรมา โอเคกล่องนะเกาะนะ เก็บมั่วเลยของ แล้วเดี๋ยวไปเก็บเหรียญด้วย ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะ น่าจะไปซื้อของได้นะครับผม ก็ใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำผมด้วยนะฮะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ อย่าเพิ่งด่ากันนะจ๊ะ อาจจะหงุดหงิดนะ อ่ะ เราน่าจะเก็บครบแล้วไหมตรงนี้ มีคนยิงกัน เฮ้ย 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 เรียบร้อย เฮ้ย เก็บของ เก็บของก่อน โอเค เฮ้ย ตรงนี้ได้ยิงคนเยอะนะ พูดถึงอะ เก็บของรอบนี้ดิ ผมเก็บ เอ เค มาใช่ไหม เออ เอ เค เอ เค แล้วปืนที่สองปืนอะไรวะ ปืนสั้น ปึ๊บ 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 คงใช้ปืนนี้แหละ ยาวๆเลย ไม่น่ามีใครแล้วปะ ตรงนี้ ว่าแต่วงอยู่ไหนดีวะ เราอยู่ในวงอยู่เนาะ ถ้าไปตรงนั้นจะนอกวง โอเค วงน่าจะบีบประมาณแถวๆนี้แหละ ไม่มีคนแล้วปะ ผมก็เสียวนะ มีคนนี่เสียวเลย ได้เสียวเลย เดี๋ยวเราลงไปดีกว่าเนาะ วงมันอยู่นอกวงว่ะ ถ้าเราลงไปอะ ไม่อยู่ เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า ผมคิดว่าวงน่าจะบีบไปทางนู้นนะ ปรากฏวงเสือกบีบไปทางหลัง ฮาเลยนะ ฮาจริง ผมมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นักหนาเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีคนดูเราด้วย ดูอะไรผม ผมไม่ ไม่ใช่โปรนะครับ เล่นมั่วครับ ไปละ ยาวๆจ้ะ ไม่มีคนเนาะ คนปะวะ เราไปเปิดตำแหน่งให้เขารู้ปะเนี่ย เนี่ย เอาแล้วทำไมซูมไม่ได้อะ
Triple kill.
ทำอะไรวะ มันไม่เปิดหรอกใช่ปะ เออซูมไม่ได้แล้วผมตอนนี้ หรือว่ามันเกิดปัญหาอะไรปะวะที่ซูมไม่ได้เพราะว่าไม่มี ไอ้ปะ เออหลอนไปละ เชี่ยเอ้ย ซูมไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวเราลงไปหมู่บ้านข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยว มีคนเปล่ามีคนเปล่า มีไม่มีไม่รู้ลงแม่งเลย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าไม่ใช่ ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีคนนะ ปึ๊บ วิ่งเข้าดินก่อน เฮ้ยยังไงยังไง
Quadra kill.
เรียบร้อย เออ มีไมค์คนหนึ่งมีไมค์คนหนึ่ง
Dominating.
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น มันวิ่งอย่างเดียวเลยบอทป่าวะ ไม่รู้เจอบอทอยู่หรือเปล่านะเขาคงเป็นบอทแหละมั้ง ไม่ใช่วงบีบไปทางเอ้าวงบีบไปทางนู้นแท้ว่ะ เก็บเก็บของก่อนเก็บของก่อน พันก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บแม่หมดเลยตรงเนี้ย
Unstoppable. Rampage. Killing spree.
น่าจะเป็นบอทนะฮะที่วิ่งอย่างนี้
Killing spree.
เราก็แต่งตัวเหมือนบอทเลยเรา มาแบบใหม่อะ มันยิงโดนไม่โดนวะ
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
มันทำอะไรกันวะ
Killing spree.
บ้านะ เจอบอทหมดเลยเหรอ ถ้าเป็นเล่นไหม ผู้ชม <laughs> ผมเจอแต่บอทว่ะ ชมเอาเฮ้ยเฮ้ย
Killing spree.
มีแต่บอทเฮ้ย กลับมาที่พีคอีกแล้วครับผม <laughs> เออลุงนี้ไปทางนู้นดีกว่า พอเล่นหมดทั่วไปปุ๊บมันก็เจอแต่บอทแล้วเนาะ โอ้ยเหลือสิบคนแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว เหลืออย่างเดียวเราต้องฝึกพวกวางแบบไอวงไอวอ เฮ้ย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  เฮ้ย ยิงกูเหรอไอ้น้อง เหลือเก้าคนแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีการยิงกัน เสียงอยู่ข้างหน้า ไหนวะ ลงไปดีกว่าเนาะ ลงไปบวกเลย จะไปกลัวอะไรจ้าน้อง เอา ไปซ่อมเกาะเฉยเลยกู ออกดิออก เชี่ย ไม่ได้เมื่อกี้เห็นคนปะเมื่อกี้ หรือว่าเราไปดีกว่าเราไปดีกว่า เราหลบอยู่แถวนี้ดีกว่า มีของขึ้นมาลองไปเก็บดูดิ เฮ้ย ใครเก็บ เออสรุปว่ากูยังซูมไม่ได้นะฮะ เฮ้ย น่าจะเป็นบอทนะครับเฮ้ยวงบีบแล้วเว้ย อยู่แถวนี้ดีกว่าอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านดีกว่า สุดท้ายผมก็ไม่สามารถซูมได้นะผม เฮ้ย อาจจะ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  คนแน่นอน เฮียเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ซูมไม่ได้เป็นปัญหาของเรื่องซูมมาดิ บ้าอะไรเนี่ย ยิงแม่งเลย อย่ายิงแบบนี้หรอกวะ เรื่องปัญหาของคำว่าซูมไม่ได้ ยิงยิงไปเลยบายน้อง เฮ้ย วิ่งไปไหนวะเฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปข้างบนแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เหลือสามคน อยู่ในวงดีกว่า วางไอวอล วางไอ้บอลไว้ก่อน ป้องกัน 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 ไม่เข้าวงเหรอจ๊ะ มันไปไหนแล้ววะ มันเหมือนมันขึ้นไปข้างบนนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ยืนอย่างนี้แหละ จะเล่นกับผม นี่กูยืนให้เห็นเลยยังไม่มากันอีกวะ ไม่ใช่ว่าเป็นบอทนะ ที่เหลืออยู่อะ เฮ้ย โอ้ยยิงยิงมายิงมาคนแน่นอน ประเด็นคือเราไม่สามารถไอ้นี่ได้สิเจอกู กูเล็งแบบนี้ดีกว่า ยาเราก็จะหมดแล้วนะครับผม เฮ้ยมันเข้าไปในวง เหลือหนึ่งหนึ่ง อุ้ยเชี่ย เอ้ย เกือบ เกือบแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม กดติดตามนะฮะโอเคก็เพื่อให้เป็นกำลังใจของผมนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม